สวัสดีครับพี่น้องครับผมเชษฐ ช.ทุ่งทองเชียงใหม่นะครับเช้าวันนี้เช้าวันเสาร์ที่ห้าสิงหาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกตอนนี้อยู่ที่ตลาดวัวทุ่งฟ้าบดสันป่าตองเชียงใหม่แล้วนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยววันนี้มาดูทิศทางราคากันครับว่าจะเป็นจะไดครับว่าจะขยับขึ้นมาสักหน่อยก็เนาะครับเนาะ อ่าเปิดตัวครับแม่นี้นะครับอ่าบามั่นขาวนะครับอ่า มีเชือกกระทบหน่อยๆนะครับสูงใหญ่ ท้ายสูงประมาณเมตรห้าสิบครับผม อ่านี่ครับแม่นี้ผสมหรือยังพ่อ
ได้ผสมจ้ะครับ
ยังไม่ได้ผสมด้วยเนาะครับงัว
มันเจ็บ
งัวสาวนะครับงัวแจมาอยู่นะครับเนี่ยอ่าเนี่ยล่องเนี่ยงัวแจมาอยู่ครับเนี่ย อ่างัวแจมาอยู่สูงประมาณเมตรห้าสิบท้องว่างครับราคาเท่าไหร่พ่อเนี่ย
สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าครับท้องอยู่ครับอ่าตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆยาวแข้งขาใหญ่อ่าตัวนี้นะครับตัวแรกสามหมื่นห้าท้องอยู่ ราคาก็ต่อรองกันได้ครับผม แม่ดำมีแม่เนาะ
แม่นแม่นครับ
อ่าแม่ดำเนี่ยครับอ่าแม่ดำลายนะครับผมอ่าตัวนี้ครับ อ่าสูงประมาณเมตรสี่สิบถึงเมตรสี่สิบห้า อ่าสาวเหมือนกันนะครับผมสาวเหมือนกันก็ได้ป่ะเนี่ย
สามห้าครับ
สาวห้าครับสองหมื่นห้าครับตัวนี้นะครับผมอ่ะ สองหมื่นห้า นะครับผม ราคาห้องอยู่ครับต่อรองได้นะพ่อเนาะมีกี่ตัวเนี่ย กู้นี้เนาะอ่ากู้นี้นะครับวันนี้เนี่ยเนี่ยนะครับผมอ่าเจ้าของงัวพ่อสมครับ อ่าพี่น้องสนใจครับเปิงใจใครได้งัวไปเลี้ยงก็ติดต่อมาครับมาต่อรองกันเนาะพ่อเนาะครับขอบคุณครับพ่อมันๆครับ อ่ะมาพอฝั่งนี้ขยับมาฝั่งนี้ครับ แม่หัวโล้นธรรมชาตินะครับผมบามันนะครับ ช่างดีตัวนี้ได้ผสมหรือยังครับ
ยังยัง
ยังนะครับท้องว่างเนาะ เป็นสาวนะครับท้องว่างสูงประมาณเมตรสี่สิบห้ามีครับยังอ่า เมตรสี่สิบห้ามีนะครับผมน่าจะเมตรสี่สิบห้าขึ้นเป็นบามันนะครับผมเลือดดีหัวโล้นธรรมชาติครับ อ่าบามันเลือดดีหัวโล้นธรรมชาติบดนะครับผมขอบหูชัดเจน ราคาครับผม
เปิดไว้สี่สิบเจ็ดครับ
เปิดไว้สี่สิบเจ็ดนะครับท้องว่างนะครับผมอ่าอ่าเอาไปกับไปผสมได้นะครับผมเลือกพ่อใส่ดีๆครับ อ่า
แม่นบอกในสบาย
อ่า เนื้อตัวงามนะครับผมเลือดดี ตัวนี้นะครับผมสี่สิบห้าเนาะ
ครับ
ครับอ่ามาตัวแรกอ่าตัวสองครับ
ตัวนี้สี่สิบปลาย
อ่าบามันแดงนะครับสี่สิบแปดได้ได้ผสมหรือยังเนี่ย
อันนี้ปอกขึ้นละ
พ่อขึ้นเนาะ
ขึ้นวันที่สาวสาวห้ายังผ่านได้ครับ
อ่าขึ้นวันที่สามห้าครับผมนี่ขึ้นวันที่สามห้า ครับผมพ่อขึ้นนะครับขึ้นวันที่สามห้า เปิดไว้สี่สิบสามเปิดไว้สี่หมื่นสามครับผมอ่าสูงประมาณเมตรสี่สิบห้าเหมือนกันครับแม่แดงครับบามันแดงแม่นี้นะครับ เป็นป้อขึ้นนะครับ เนี่ย อ่าเป็นป้อขึ้นนะครับผมนี่ อ่า สี่สิบสามเนาะครับผมนี่ครับพี่น้องครับอ่าสนใจนะครับเพิ่งใจ อ่าชอบก็ติดต่อมาได้ครับผมมาดูตัวมาต่อรองครับเจ้าของครับผมนี่ช่างดีครับผมเพิ่งใจโทรมาครับพี่น้องใส่เบอร์ไปให้ขอบคุณครับมันๆครับ ครับ อ่ามาพอ งัวน้อยครับผม อ่าสาวน้อยตัวนี้ตัวไหน กู้ไม่ลูกอะ อ๋อกู้ไม่ลูกสองหมื่นสี่ อ่านี่ครับผมสองหมื่นสี่ครับตัวแม่เนอะ อ่าตัวแม่นะตัวดำนี่แม่เนาะ อ่าคู่แม่ลูกสองหมื่นสี่ครับ คู่เดียวนี่นะครับผมลูกแม่ นี่สองหมื่นสี่ นี่เจ้าของมาครับผมไอ้น้อยครับผมพี่น้องเปิงใจโทรมามาต่อรองเอา อ่าครับผมขอบคุณครับไอ้ครับขอบคุณครับ
มือนั่นตัวสองสอง
อ่ามาพอขยับเข้ามาตรงไหนนี่ครับผมอ่าแม่นี้นะครับ มามั่น อ่ามันมันได้กี่เดือนก่อนหกเดือน หกเดือนขึ้นขึ้นพ่อนะครับเนาะ อ่าพ่อขึ้นนะครับมันหกเดือนสูงประมาณเมตรสี่สิบห้าขึ้นครับแม่นี้ สามหมื่นห้าครับอ่ะ อ่าสามหมื่นห้านี่ครับแม่แม่นี้นะครับผม
ตรวจต้องแล้ว
อ่าตัวทองแล้วครับสามหมื่นห้าวันว่านะครับผมนี่ ว่ากู้กู้นี้ครับแม่ลูกอ่ะ แม่ลูกปู้เนี่ย อ่าแม่ลูกปู้นะครับลูกมันปู้ฟังพูนะครับผมแม่ขาวนะครับสูงอ่ะพอๆใกล้เคียงกันครับเมตรสี่สิบสี่หมื่นห้าครับกู้แม่ลูก ลูกปู้นะครับนี่ เนี่ยชุดนี้นะครับกู้แม่ดำนี่เหรอ อ๋ออันนี้สาวเจ็ดนะครับแม่ลูกลูกดำๆนี่ครับผมนี่ชุดนี้ อ่า นี่นะครับงัวอ่าชุดนี้นะครับผม อ่าของ
ตัวดำใหญ่เท่าสอง
ตัวดำใหญ่นี้สาวสอง อ่ะแม่ดำนี้นะครับแม่โค้งนะครับอ่าสาวสองครับผมแม่โค้ง
ตัวแดง
อ่าท้องว่างเนี่ย อ่าตัวแดงนี่ครับผมสาวนะครับผม เนี่ยนี่ครับตัวแดงนี่สาวนะครับผมนี่ นี่แดงนี่สาว อ่านี่ แดงนี่สาวนะครับนี่ อันนี้สาวสองนะครับแม่โค้งนะครับชุดนี้ อ่า ตัวนี้สาวสามครับโอ้โห ชาลูเล่ขาวยาวครับแม่โค้งครับ นี่ อ่ะแม่ตัวนี้แม่เนาะ ตัวนี้ตัวไหน
กูไม่ลูกครับตั้งกันบ้านเดียวนะเดี๋ยวเรา
อ๋อกู้ไม่ลูกครับ ลูกมันไปทางใดมั้งหูนี่ อ่ะ
ลูกเป็นเล่ลูกตัวเล่
ครับ ลูกตัวนี้กะ
ครับตัว
อ๋อตัวนี้ใส่กือครับนี่ลูกมันนี่นี่นี่ใส่กือเนี่ย ตัวใดก็ครับ สาแปดเนี่ยครับช่วงนี้นะครับนี่เจ้าของปลาเจนนะครับเพื่อนเอางัวไปส่งนะครับ อืมเนี่ยเจ้าของครับเดี๋ยวผมใส่เบอร์โทรไปเถอะพี่น้องสนใจก็โทรมาต่อรองเอาอ่าขอบคุณครับป๋ามันมันครับครับ นี่ครับชุดนี้นะครับติดต่อมาได้ครับผม อ่ามาพอชุดน้อยนะครับผมใส่เข้าคุณนะครับผม กู้กู้เหรอ กู้นะครับผมกู้สร้างหกเกิงครับผม สองหมื่นหกห้าร้อยนะครับเนี่ยกู้สร้างหกเกิงครับกู้นี้นะครับผม มากู้กู้น้อยนะครับนะครับกู้นี้ลูก
ตัวนี้สิบห้าครับ
ตัวตัวนี้หมื่นห้าครับตัวนี้ตัวแม่นะครับผม ตัวนี้ตัวแม่ครับหมื่นห้า
คู่นี้สามหมื่นสาม
อ่ามากู้นี้นะครับกู้นี้สามหมื่นสาม นี่ครับผม นี่หมูนี่ใหญ่มาน้อยครับผมสามหมื่นสาม นี่ครับผมเนี่ยคู่นี้นะครับ สามหมื่นสาม
หมื่นพันครับ
ตัวนี้หมื่นพัน อ่าตัวนี้หมื่นพันครับผมนี่ ชุดนี้เนาะครับเนาะ เนี่ยครับชุดนี้นะครับนี่เจ้าของวัวเอาฝากบุญธรรมมาครับพี่น้องเปิงใจโทรมาติดต่อได้ครับผมมาต่อรองเอานะครับเนาะ ขอบคุณครับมันมันครับ อ่าขยับเข้ามาตรงกลางนี่ครับผมแม่นี้นะครับ อ่าแม่นี้นะครับผมนี่แม่นี้เนี่ยแม่เหลืองนี่นี่ลูกมันครับ ลูกปูครับนอนอยู่นี่ครับผม นี่ นี่ครับกู้นี้ครับ แม่กระทบหูนี่ครับแม่ขาวเหลืองนี่ครับแม่ข้าวเปลือกนี่ลูกมันเนี่ย ตัวปูนะครับ ลูกมันเนี่ย ลุงเจิมลูกนี้กู้ตัวไหนเนี่ย กู้ตัวไหนกู้เนี่ย สามสิบสองครับสามหมื่นสอง นี่ นี่นะครับกู้นี้ครับ แล้วก็ แม่นี้นะครับแม่มุกนี่แม่ขาวนี่ เนี่ยพ่นลูกมันนี่พ่นครับ <laughs> พ่นครับเจ้าของไปตัวไล่เอาอยู่ครับผม นั่น นั่น นี่ครับลูกมันเนี่ย อ่าลูกมันมาแล้วครับ เนี่ยนี่ นี่ลูกมันนะครับผมนี่นี่แม่นี้นะครับผม แม่นี้ครับนี่ลูกมันนี่ กู้น้อยนี่ตัวไหน สามหมื่นครับอันนี้สามหมื่นนะครับกู้น้อยนี่ตัวนี้ครับนี่นะครับสามหมื่นอ่ากู้นี้กับนี่สามหมื่นสองนะครับผม นะ หมูนี้เหรอ ไม่ใช่ แม่นอ อ๋อของเจ๊กะอันนี้ครับของเนี่ยเจ้าของวัวกู้สองกู้ ลุงเจิมครับ พี่น้องสนใจเปิงใจโทรมาครับมาต่อรองเอาสามหมื่นกับสามหมื่นสองเนาะครับขอบคุณครับมันๆครับ อ่ามา จุบนี้ครับผมกู้ไหมลูก อันนี้ลูกผู้เหมือนกันนะครับผมกู้นี้นะครับ เนี่ย กู้นี้ตัวไหนครับ สองคู่เจ็ดหมื่นเนาะบ่าย นี่นะครับสองคู่นะครับนี่ สี่ตัวนะครับผมนี่อันนี้ลูกแม่นะครับผม อันนี้แม่ครับผมแม่มันสูงประมาณเมตรสี่สิบ อันนี้ลูกปู้ครับสองคู่นี้เจ็ดหมื่นเนาะป่าเนาะ สองคู่นี้เจ็ดหมื่นเนี่ยสองคู่นี้เนี่ยนี่เนาะ นี่ครับเจ้าของวัวครับผมป่าสาเขาครับพี่น้องเปิงใจโทรมามาดูตัวมาต่อรองเอาครับผมขอบคุณครับป๋ามันมันครับ
สับแปดเกึ่ง
อ่ะมาดูแม่สาวนี่สาวแปดเครื่อง แม่สาวนี่นะครับอ่ะสาวแปดเครื่องสูงประมาณเมตรสามสิบห้าเมตรสี่สิบตัวน้อยนี่สิบหกเครื่อง
ตัวน้อยนะสิบหกกึ่ง
เนี่ย นี่ครับ น้อยนี่สิบหกเครื่องครับสองตัวนี้นะ เนี่ยเจ้าของวัวเสียเจครับผม อ่าพี่น้องเปิงใจโทรมามาต่อรองเอาขอบคุณครับผมมันมัน อ่ามาพอนี้ครับผม กู้นี้นะครับเนาะ แม่งก็กู้นี้กะ
ตัวนี้สามหมื่น
อ่ากู้นี้นะครับผม
เกิ้ง
สามหมื่น
ครับ
กู้นี้ครับสามหมื่น กู้นี้สามหมื่นครับกู้แรกนี่เหรอ สิบห้าอ่าตัวนี้สิบห้าครับผมอ่า คู่ขาวนี่สิบห้า
นี่สามหมื่นสามหมื่นห้า
คู่นี้สามหมื่นห้า นี่
โอนโอนนั่นชาวชาวซีตัวนั้นนะ
คู่นี้สามหมื่นห้าครับผม อ่านี่ ตัวนี้โลหนาๆนี่โล
ชาวซี
ตัวนี้สาวสี่ครับอ่าแม่นี้หนาๆครับเอา เนี่ย หนาๆทึกๆครับเนี่ยตัวดีๆสาวสี่ อ่ะ นี่ครับพี่น้องครับอืม เหมาะครับนี่นะ เนี่ย พอซื้อครับ อันนี้ครับเจ้าของครับผม
คู่นั้นสี่หมื่นเอ็ดครับ
ไปกู้กู้นี้ครับอ่ากู้นี้สี่สิบเอ็ด นะครับผมนี่ กู้นี้สี่หมื่นพันเนี่ย นะครับผม เนี่ยเจ้าของครับผมเสียเก้งครับผมพี่น้องปึงใจโทรมาเนอะใส่เบอร์ไปให้มาต่อรองเอาครับขอบคุณครับมันมัน อ่ามาพออ่านี่นะครับพี่น้องครับอ่าผม ถ่ายงัวปูนะครับอ่าชุดเข้าขูนนะครับกู้นี้นะครับใหญ่อยู่ครับท้ายกับเม็ดสี่สิบขึ้นนะครับเม็ดสี่สิบห้ากู้นี้เจ็ดหมื่นเนาะ ครับผมคู่นี้ห้องอยู่เจ็ดหมื่นครับผม มา ชุดนี้แล้วครับ อ่าชุดนี้ตัวสองหมื่นห้านะครับผมนี่ อ่ะ อ่ะเนี่ย อ่าเม็ดสามสิบห้า ท้ายนะครับผมอ่ะนี่ อ่าชุดนี้นะครับผม เนี่ยแม่นหมดนะครับเนี่ย ตัวสาวปลายครับ นี่ นี่นะครับไซส์เข้าขุนนะครับ ลักษณะนี้นะครับงอขุนนะครับผมนี่ อ่ะนี่ครับผม อ่ะ หัวปูนะครับไซส์เข้าขุนนี่ครับ อ่าลายตังนอกครับนี่ชุดนี้นะครับ อ่าพี่น้องสนใจนะครับผม งัวบุญงัวอย่างก็ติดต่อมาครับเจ้าของวัวเนี่ยครับป่าสาเขาครับ สนใจโทรมานะครับผมขอบคุณครับผม
ได้
เอามาพ่อคู่นี้ครับผมแม่ดำกับแม่เล่ขาวครับ
นี่ไม่นี่เรื่องข่าวมันมันได้สามเดือนละ
อ่าแม่เล่ขาวป้าได้สามเดือน อ่าป้าได้สามเดือนครับผมแม่เล่ขาวนี่นะครับผมแล้วก็แม่ดำนี่ท้องว่างเนาะ
ท้องว่าง
อ่าท้องว่างเท่าไรครับเนี่ย
ของสี่หมื่น
ห้องอยู่ครับสี่หมื่นนะครับ ราคาห้องอยู่สี่หมื่นครับคู่นี้ครับผมพี่น้องเปิงใจครับติดต่อมาได้ครับนี่เจ้าของวัว
ได้แล้วไม่บดมึงแม่
อ๋อแม่บดพุ่นครับแม่บดพุ่นแม่
นั่นแมนได้สี่เดือนไป
อ่าตัวนี้มันสี่เดือนครับอ่านี่แม่บดนี่เห็นแม่ครับผม
สามสิบสี่
ห้องสามสิบสี่ ท้ายร้อยสี่สิบห้ามีครับอ่าแม่นี้ สี่เดือนป่ายครับสามหมื่นสี่เนี่ย
สี่ห้องอยู่
ห้องอยู่นี่เจ้าของวัวครับผมพ่อทามครับ พี่น้องเปิงใจครับโทรมามาต่อรองเอาครับมาดูตัวเอาครับขอบคุณครับพ่อมันมัน
ครับมันมาครับ
อ่ามาเพาะนี่ตัวนี้นะครับผมแม่เล่ครับ อ่าท้องหกเดือนครับ สูงเมตรสี่สิบห้ามีครับท้าย ท้องหกเดือนครับราคาสองหมื่นสี่
สี่ห้อง
สองหมื่นสี่ห้องขายครับผม นี่ราคานี้นะครับผมเปิงใจโทรมานี่เจ้าของวัวไอเพียนเอาครับ
ครับ
อ่าพี่น้องสนใจโทรมาครับใส่เบอร์ไปให้ขอบคุณครับมันมัน
ครับผม
อ่ะมาพอชุดนี้ครับผม กูไม่ลูกลูกปู้นี่ครับแม่บดเนี่ยครับผม อ่า แม่บดบดเนี่ยครับ นี่ครับแม่นี่ครับ สี่หมื่นสอง สี่หมื่นสองราคาห้องอยู่ต่อรองได้ แม่ทับได้สองเดือนทับยัง มามันแดงครับพ่อตัวเนาะ ขึ้นปาดครับผมนี่ครับ อ่าสนใจนะครับต่อรองได้นะครับผมนี่สี่หมื่นสอง ลูกปู้ลุงพ้นครับผมนี่เจ้าของวัว พี่น้องสนใจก็โทรมาครับมาต่อรองเอาขอบคุณครับมันมัน
ครับผม
อ่าขยับเข้ามาทางกลางๆนี่ครับ กูไม่ลูก
ครับผม
กูไม่ลูกลูกปูครับโอ้เอาแม่สูงใหญ่ครับ เมตรห้าสิบห้าสิบห้าแม่เนี่ยสูงใหญ่เอาเนี่ยครับ เนี่ยครับแม่สูงใหญ่ กูไม่ลูกปูตัวใดครับไอ้
สี่หมื่นแปดครับน้องสี่หมื่นห้านะครับ
สี่หมื่นห้าราคาห้องครับต่อรองได้ครับลูกมันเป็นตัวผู้ครับ นี่ครับสี่หมื่นห้า แม่มันก็สดแม่มันก็สดอยู่ครับหน้าตาดีอยู่ขาดน้ำเลี้ยง
ครับขาดน้ำเลี้ยง
อ่าขาดน้ำเลี้ยงมาได้ครับสี่หมื่นห้าราคาต่อรองได้ อ่าลูกแรกอยู่กันนี่
ลูกแรก
เอองัวมันขาดน้ำเลี้ยงครับลูกแรกก็ ตัวคู่เดียวกัน
นิ่มตัวครับ
อ๋อนี่ตัวตัวนี้ตัวใด
เก้าสองครับ
ตัวนี้สาวสองครับอ่าประมาณครับผม สูงประมาณเมตรสามสิบท้ายนะครับนี่ครับ อ่านี่ครับชุดนี้ของไอ้มุ้ยครับอ่าพี่น้องสนใจโทรมาครับอ๋อตัวนี้มันตัวกะตัวใดตัวนี้
ตัวนี้หมื่นสองครับ
นี่หมื่นสองครับผมเมืองครับ อ่านี่ครับเจ้าของไอ้มุ้ยครับพี่น้องสนใจโทรมาครับมาต่อรองเอา
ครับผม
ขอบคุณครับไอ้มันมัน
ครับขอบคุณครับ สามหมื่นเจ็ด
เอามาพ่อแม่นี่ครับ มามั่น ลูกครึ่งใหญ่ๆสูงๆเมตรห้าสิบครับเมตรห้าสิบห้าถ่าย มีแน่นอน ท้องว่าง
พ่อพอนะคืนแล้ว
อ๋อพ่อพันธุ์หื่นแล้วครับนี่พ่อพันธุ์นะ
พ่อพอได้ประมาณสองเดือน
อ่านี่พ่อพันธุ์เนี่ยครับนี่พ่อหื่นหื่นพ่อตัวนี้เป็นมาครับเอามาขายพร้อมกันนะนี่พ่อ หื่นได้สองเดือนครับ นี่ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้นี่นี่นี่ลุงยุทธครับผมเจ้าของนี่
ครับครับ
อ่าลุงยุทธครับพี่น้องเปิงใจโทรมาเนอะมาต่อรองเอา
ตอนนั้นพ่อพันตอนนั้นนะ
ขอบคุณครับ มันมัน อ่ะมานี่พ่อพันธุ์ อ่าท้ายเม็ดหกสิบครับมี อ่าตัวใหญ่ ตัวใดครับตัวนี้ ราคา
ห้าหมื่นสามพันบาทครับ
ห้าหมื่นสาม
ครับ
นี่ครับผม อ่าบามันนะครับเอา ใหญ่สูงครับราคาห้าหมื่นสามราคาห้องอยู่ต่อรองได้ครับผมนี่ นี่เจ้าของวัวครับผมเอาเซเบสแม่สวยครับ อ่าพี่น้องสนใจครับติดต่อมาได้เบอร์โทรเบอร์โทร
ศูนย์เก้าหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
สี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปด
หกเก้าเจ็ดสี่
หกเก้าเจ็ดสี่ครับพี่น้องสนใจครับเพิ่งใจก็โทรหาเพื่อนเนอะมาต่อรองเอาขอบคุณครับมันมัน
ครับผมครับ
เอามาพอกู้ไหนครับผม อ่า บามันนะครับผมนี่ หัวโล้นครับโล้นธรรมชาติ ได้ผสมหรือยัง
เรียบร้อยตอนนี้ห้าเดือนปลายตอนนี้สามเดือนปลาย
อ๋อตัวนี้ผสมเรียบร้อยครับหัวโล้นธรรมชาติครับได้ห้าเดือนนะครับห้าเดือนตัวนี้ตัวนี้สามเดือนนะครับ สามเดือนปลายครับนี่ตัวนี้ เนี่ยท้ายหนาๆเอา หัวสาวผสมแล้วนะครับผมตัวนี้สามเดือนตัวนี้ห้าเดือนครับตัวหัวโล้นห้าเดือนตัวหัวโล้นนี่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สามหมื่นเจ็ด
อ่าตัวหัวโล้นนี่สามหมื่นเจ็ดครับราคา
นั้นสามหมื่น
อ่าตัวนี้สามหมื่นครับราคานะครับผมมามาดูตัวมาต่อรองเอาครับผม พึงใจกับมาต่อรองเอาครับนะลำตัวยาวๆครับผมหัวโล้นเนี่ยธรรมชาติสูงประมาณเมตรสี่สิบครับประมาณนี้บ่เกิน ครับผมนี่ อ่าคู่นี้ครับผมนี่เจ้าของวัว อ่าลุงสอนครับ อ่าพี่น้องสนใจก็โทรมามาต่อรองครับมาดูตัว ขอบคุณครับผมมันมันปะ อ่ามาพอนี้ครับผมอ่า
ตัวนี้มาใน
แม่
สามมกราหกเดือนปลายแล้วครับ
แม่บามันได้หกเดือนเนาะ ประมาณหกเดือนครับสูงเมตรห้าสิบขึ้นครับท้ายเนี่ย อ่าบามันครับโอ้เหลืองๆนี่ครับมันเป็นบามันนะครับผมอ่านี่ ราคา ราคา
ของสามสิบแปดเกินครับ
สามสิบแปดเกินครับผม นี่ สามสิบแปดเกินครับมาได้หกเดือนครับ อ่ะนี่ตัวผู้นี่เหรอ
โอ้นี้ ห้องสาวสอง
สาวสองครับนะเนี่ยตัวนี้สาวสองครับสองตัวนี้เนาะ สองหมื่นสองครับผมนี่สายขุนนะครับร้อยเข้าขุน เนี่ยหัวนี่ครับเจ้าของลุงจื้นครับ พี่น้องปึงใจก็โทรมาครับมาต่อรองเอาครับผมเนี่ย เจ้าของหัวครับผมอ่ะขอบคุณครับผมมันๆครับ อ่ะพ่อพันธุ์ครับบามันงามๆครับ ใหญ่ๆครับเนื้อตัวดีๆสูงเมตรหกสิบปลายครับท้าย นี่ครับ สีดีครับผม นอกไงเท่าไหร่ครับไอ้ หกหมื่นครับราคาครับผมหกหมื่นนะครับผม ราคาหกหมื่นใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เนาะ ตัวนี้หกหมื่นห้าครับ ตัวนี้สดนุ่มนะครับเนื้อตัวดีหนาหนังดี อ่านี่ครับหน้าตาแข้งขา อ่าตัวนี้หกหมื่นห้าครับ อืม นี่ครับผม อ่าคู่นี้เนาะ เจ้าของวัวนี่ครับ ไอแผนครับพี่น้องปึงใจโทรมามาต่อรองเอา ขอบคุณครับผมมันมัน อ่ามาพอกู้นี้ครับ หัวปูครับไซส์เข้าคุณ กู้นี้สามหมื่นครับนี่นะครับตัวนี้ ครับตัวนี้ นี่ สามหมื่นครับกู้นี้นะครับผมอ่ากู้แรก นี่เหรอ แม่เหลืองนี่เหรอ
ห้องห้องห้องตัวสามหมื่น
ห้องตัวสามหมื่น
ห้อง
หกหมื่น
ห้องไหนสีเดินแล้วตัวเนี้ย
อ่าตัวดำนั่นเนาะ
อ่าตึกสี
อ่าหกหมื่นเนาะกู้นี้ อ่ากู้นี้นะครับห้องห้องอยู่หกหมื่นอ่าราคาห้องอยู่นี่ นี่นะครับนี่นะ นี่สองคู่นี้เนาะ นี่เนาะสองคู่นี้เนาะ
นี่นี่
อืมอืมสองคู่นี้นี่ครับเพิ่งใจโทรมาครับเจ้าของวัวผมครับเท่าแก่ใหญ่ไอ้ล่าครับ จำรุนฟาร์มครับพี่น้องเพิ่งใจโทรมา ต่อรองได้ขอบคุณครับไอ้มันมันครับนะชุดนี้ครับ อ่านี่เปิ้นขายไปแล้วนะครับนี่ ไปไปส่งนะครับผมขายไปแล้วลักษณะมันนี้ อันนี้ก็ขายไปแล้วนะครับขาย เปิ้นขายหมดแล้วกันนี่ ขายไปหมดแล้วครับเปิ้นรอส่ง ครับ อามาพอนี้ครับอาจะได้ ฮะ หมื่นเท่าได หมื่นเจ็ดครับของผู้นี้นะครับผมนะนุ่มง่ายนะครับตัวเดียวหมื่นเจ็ดครับผมหมื่นเจ็ด ราคานี้ตัวนี้นะครับ นี่เจ้าของ
มันแดง
อ่าลุงวิงเนี่ยมึงลึกครับผมเมืองลึกเนี่ยเพิ่งใจก็โทรมาใส่เบอร์ไว้ให้หมื่นเจ็ดครับมาต่อรองเอาขอบคุณครับมันมัน อ่าตัวหมื่นหกคู่สามหมื่นสองครับอ่าเนี่ยชุดนี้นะครับ แม่บามันลูกผสมครับเมือง นี่ นี่ครับคู่นี้นะครับสามหมื่นสอง นี่ครับผมนี่ สามหมื่นสองครับราคา สามหมื่นสองเพิ่งใจก็ต่อรองได้ครับโทรมา นี่เจ้าของวัวลุงจักรครับพี่น้องสนใจโทรมาเด้อขอบคุณครับมันมัน อ่ามาพอกู้นี้ครับกู้น้อยนี่เนาะครับผม นี่ครับแดงแดงตัวนี้ครับนุ่มแดงครับเนี่ยครับ อ่าไอ้น้อยเม็ดข้าวเปลือกกู้นี้เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นสองครับ
สามสิบสอง
โอ้งามแดงงาม
สามสิบสองอ่านี่ กู้นี้นะครับผมกู้น้อยงบกู้น้อยสามสิบสองครับ ใช้เข้าขุนเข้าเลี้ยงต่อรองได้นะครับผม นี่ นี่เจ้าของงัวครับผมเนี่ยลุง
ซักครับ
ลุงซักนะครับผม
ศูนย์แปดสาม
อ่าศูนย์แปดสาม
ห้าหกหก
ห้าหกหก
เก้าเก้าเจ็ดห้า
เก้าเก้าเจ็ดห้าครับผมอ่านี่ อ่าลุงซักนะครับอ่าเพิ่งใจโทรมาต่อรองได้ มาต่อรองเอาครับผมอ่าขอบคุณครับผมมันมันอ่า อ๋องัวปลาลันกะงัวลันกะ นี่กูไม่ลูก นี่ครับแม่มันบามันนะครับนี่ลูกมันนี่ ลูกมันตัวใดลุงลุงทอน อ๋อกู้นี้อ๋อกู้นี้ห้าหมื่นปลายนี่ นี่ห้าหมื่นปลายตัวใดหมูนะครับเดี๋ยวทายให้ก่อนอันนี้ของไอ้รันนะครับไอ้รันจอมตอง ปลารันเขาครับเดี๋ยวผมใส่เบอร์โทรไปให้ครับอ่าพี่น้องสนใจก็โทรมาครับห้าหมื่นปลายปลายตัวใดหมูนะครับกูไม่ลูกครับผมนี่ อ่ะปูไหมลูก ลูกปูนะครับนี่แม่มัน อ่า นี่ อ่ะ ลูกปูครับ เนี่ยตัวใดตัวใด ตัวใดเนี่ย ฮะสามหมื่นไป
สี่สิบเก้า
อ่าสามหมื่นไปกะ สามหมื่นตัวใด
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าราคาห้องอยู่ครับผม อ่าเนี่ย อ่านี่ เปิงใจครับโทรมานี่ลูกลูกปูครับนี่ อ่านี่ ลูกรอดอ่า สามหมื่นห้าเปิงใจมาต่อรองเอานี่ลุงทอนครับเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรลุงทอนไว้เถอะพี่น้องเปิงใจโทรมาเด้อมาต่อรองเอามาดูเอา ครับผมอ่ามันมันครับ อ่ามาพ่อกู้นี้ครับผมสาวนี่ครับบามันลุงผู้ชม ตัวเท่าไหร่
สามสิบแปด
กู้นี้สามสิบแปดครับผม ตัวพอถึงสองหมื่นครับพี่น้องครับตัวหมื่นเก้า สามสิบแปดโอ้ หัว เนี่ยเอา สามสิบแปดตัวหมื่นเก้าครับพี่น้องมาถึงสองหมื่นครับหัวตัวลักษณะนี้ อ่าพอซื้อ นี่นะครับเจ้าของงัวครับผมลุงพันธ์ครับพี่น้องเปิงใจโทรมามาต่อรองเอามาดูตัวขอบคุณครับมันมัน อ่าครับพี่น้องครับสำหรับวันเสาร์นี้ก็ประมาณนี้นะครับงัวแล้วก็ราคาก็อยู่ประมาณนี้ครับพิจารณาครับผมพิจารณาเอาครับผม อ่าแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับผม อ่าตลาดงัวฮอดครับเปิดนัดแรกครับวันพุธที่เก้านี้นะครับ ตลาดงัวฮอดครับเปิดนัดแรกวันพุธที่เก้าสิงหาคมนี้ครับผม อ่าทางเข้าไปบ้านสุบแจมนะครับผมข้ามสะพานน้ำปิงไปอยู่ขวาอยู่อยู่ขวาอยู่ซ้ายมือครับ ข้ามสะพานน้ำปิงไปอยู่ซ้ายมือทางเข้าไปบ้านสุบแจมครับผมเป็นโฮงลำไยใหญ่นะครับเพิ่นเปิดตลาดงัวครับนัดแรกวันพุธที่เก้านี้นะครับอ่าพี่น้องชาวงัวเขากับไปแอลไปพ่อได้ครับผม อ่า ไปดูงัวไปชมครับผมเปิงใจราคากับไปหาซื้อขายครับเป็นอีกตลาดหนึ่งที่เปิดใหม่ครับทางฮอดครับ อ่าสำหรับวันนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ